สวัสดีค่ะพบกับนิ่มนะคะ ช่องสมเกียรติ Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำมาม่าเกาหลีแกล้งพ่อกันนะคะ ก็จะมี เป็น เห็ดทอดกับซอส เกาหลีนะคะ นี่เป็นซอสเกาหลีอย่างนี้เลย ก็แล้วเราก็จะมีเป็นแบบพวกเครื่องเคียงต่างๆเลยนะคะ ก็วันนี้เราก็จะทำกับพี่สาวเรานะคะ จะกินได้หรือเปล่านะคะ จะกินได้ไหมก็ต้องไปติดตามชมกันนะคะ
ครับสวัสดีครับพบกับช่องสมเกียรติ Channel นะครับวันนี้ ลูกก็ทำอาหารแนวเกาหลีให้กินนะครับลองกินยังไม่เคยกินนะครับนี่ครับไอ้พวกมาม่าพวกอะไรนี่ก็ไม่นะครับวันนี้ก็เลยจอปลอนิดนึง นี่คุณยายทำตำแตงให้ก็มารีวิวการกินนะครับพอดีลูกเขาช่วยทำนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมช่องสมเกียรติ Channel นะครับก็ฝากช่วยสนับสนุนช่องด้วยการกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่า แต่หนึ่งเสียงของท่านนี่มีความหมายสำหรับผมมากนะครับในแต่ละคนที่กดเข้ามาในหนึ่งคนสองคนอะไรนี่ครับมันเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับเพราะว่าช่องผมนี่ก็ยังเล็กอยู่นะครับก็มีคนติดตามนะปัจจุบันนี้ก็คือ100 กว่าคนนะครับก็คือมีคนกดติดตามเข้ามาเนี่ยครับก็ผมก็ดีใจครับก็ทำให้ผมมีพลังมีกำลังใจเพิ่มขึ้นเลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับสนับสนุนช่องผม ในการกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
พ่อยังไงอีกจานนึง
เดี๋ยวมากินเดี๋ยวพ่อลองกินก่อนเนาะเดี๋ยว ทำอะไรพ่อบ้างเดี๋ยวลองมาอธิบายให้พ่อฟังดีกว่ามันมีอะไรบ้างนะพ่อมั่วๆแล้วพ่อเนี่ยกินไหวไหมเนี่ยอันนี้ลองอันนี้ก่อนนะโอ้ยเดี๋ยว โอ้จาน เดี๋ยวลองก่อนอันนี้ไหวไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว โอ้ไม่เคยกินนะนี่ครับไอแบบนี้นะครับผมกินแต่ อาหารของคน วันนี้ตามใจลูกนิดนึงครับเป็นเกาหลีสักวันเนี่ยครับดูสภาพนะครับลูกจัดให้ โอ้โห
อร่อย โคตรอร่อย
มัน
อร่อยมาก
บอกพ่อสักคำสิว่ามันเผ็ดบอกพ่อลูกนั้นเลย
ต้องมีน้ำต้องมีน้ำนิดนึง
เดี๋ยว โอ้ยจำ เดี๋ยว ไม่บอกกันเลยนะ
โอเค
เอา อ้าว ไปกินอะไรเพชรมาจะกินก่อนพ่ออีก เดี๋ยว เดี๋ยวลองหรือยังลองยัง
ยัง
ไหวไหมล่ะ
กินกับกิมจิด้วย
คน อันไหนนะนี่กิมจิใช่ไหม เขาเรียกกิมจิกินกันนี่ใช่ไหม โอ้เดี๋ยวลองเอาอีกสักคำครับ เพื่อ ไม่ให้เสียน้ำใจลูกครับลูกอุตส่าห์ แกล้งพ่อทั้งที เกาหลีเขากินกันอย่างนี้นี่ลูก
ใช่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 อันนี้เป็นเห็ดทอดนะคะจากเม็กซิกันเหรอ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นะคะ
อันนี้ล่ะ
มันยอดมาก
อันนี้เห็ดลวก
เห็ดเนี่ยลอง
ต้ม
เนื้อใช้มือดีกว่าไหมลองครับ
อ๋อเล่นด้วย
ลองลูก เอา ผมว่า ไอทีเด็ดเนี่ย อันนี้เนี่ย แน่นอนครับ ถูกใจคนไทยแน่นอนครับอันนี้โอ้ตำแตง เอาเลยได้ เป็นอาหารที่เราคุ้นเคย
จากประเทศไทย
ไปเกาหลีมาก็ไม่พ้นเป็นคนไทยครับ เดี๋ยว ลองไก่เทีย น่าอร่อยนะ เนาะ โอ้
ไม่เตรียมเลยนะ
เผ็ดนะเนี่ย ก็ฝากเพื่อนๆนะครับเข้ามา ติดตามช่องเข้ามาดูช่องนะครับก็ฝากช่วยกดถูกใจสนับสนุนช่องกดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวให้ลูกช่วยกินละ ไม่ไหวแล้วครับอาหาร เผ็ดๆกินหลายๆคนดีกว่า อันนี้มาช่วยพ่อหนึ่งตะเกียบ เดี๋ยวพ่อ กินส้มตำดีกว่า เอาเป็นว่า เดี๋ยวที่เหลือนี่เราก็กินกันให้หมดเนาะเดี๋ยวก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วเราบ๊ายบายเพื่อนๆกันเลยดีกว่าเนาะครับ บ๊ายบายเพื่อนๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก